พอค่อยว่าซื้อเห็ดเห็ดเห็ด
ไข่มดส้มปีใหม่ได้แต่
เห็ดตามมาผูเจ้ามันละเป็น
ไข่น้อยมีแต่ไข่เป้ง
เออซิเลยเอาไว้ซิเลย
หืม หืม
เอาไว้ตรงที่เจ้านะ
อืม
ถ้าเราได้กินอยู่แถว
ถ้างั้นไม่ต้องถม
แถวตะโปะนะ
ลุงท่องบ่เหลือนี่นะอู้เพ
น้ำตก
จะหึงก็เลยเด็ด
ตั้งเก้าหนังกระด้งอันนี้นะมีเป็นแนวนี้ มันละมีเป็นแนวนี้มันละเป็นสะอาด นี่ไงครัว
ซอยให้ดิ้งน้อยเขาแน่พอ
เอาคาดมาจ้ะนี่ คาด สมัยใช้ควายไถนา
นั่นไง ของเขาห้ามนี่เหรอ
อันนี้ครกไม้ ตาทั้งหมดเจ็ดสิบปีตาว่าตาเกิดมาก็เห็นแล้วครกอันเนี้ย เห็นไหมคะไม้ดีเด้ ว้า ไม้เพนเหลือพอนี่นะ เพราะ เพราะ โคกไม้เพนเหลือนี่นะ ไม้เพนเหลือ โคกอันนี้นะ
ไม้โคกนั่นบอก
อืม
ไม่จิ๊ก
ไม้จิก ไม้จิกหนักอยู่เด้ ออริจินอล อันนี้อันนี้ก็แต่อันสมัยพ่อเป็นทหารหรือเปล่า แม่นบ่ลุงทอม
เออ
สมัยสมัยตาเป็นผู้บ่าวน้อยเป็นทหาร นี่กับที่ระลึกอีหลี เขียนว่าซะเลยวะ สำหรับน้ำ ไม่ใส่อาหาร
เอาผิดแต่ว่าเอาไม่เผ็ด ตกสุหลาย
พี่เฮ็ดนั่นน่ะพอ
โอ้ดีเด้
ตบท้าย
ดีสุด
จะเขาเอ็ดเขาลุกคักเลย
ตบท้ายด้วยแนวกิน
เอาเลยเอาเลย เขาเราเยอะน้ำเผาอยู่บ่เฮ้ยพี่น้องปองป่ายเอ้ยเพื่อนเราเยอะที่บอย อันเขาเราว่าสกปรกอยู่ดอกมีสกปรกได้แซ่บ เสื้อบักขี้เพ
ซ้ำน้ำปลาแดะเนาะ
อืม
ขี้เพได้นะครับเลย
ขี้เพกับขี้เพแล้ว
อันนี้บี พอบีเชื่ออยู่บ่
ซื้อ
มันเป็นบีผสมมันเนี่ยเนาะบีที่มันเป็นบีแท้
อืม
ซ้ำนี้ก็ขมแล้วมั้ง
นี่แหละ
เดี๋ยวนะ
มันก็จะมันก็จะซื้อ
คันซันว่าอัน มันละเห็นอันนั้นกะ เอาเท่าแนวกินก็ได้เอา
คิดซึมบ่เพื่อนคิดซึมอยู่บ่เลย
ที่เป็นเพอแซ่บคือเก่า
เฮ้ยคอหมูย่างกินไหมเอ่ย ชิมไหมคอหมูย่าง ไปเราไปกินกับข้าว
โอ้ย
เฮ้ย
คืออันแจ่วโคน่ะหอมขนาด
พอเอาเลยเนาะ
อืมอย่าสอบหมดนะอย่าเสือมันจะหมดนะอย่ามันพูด
เอาเลยบ่ มีมีได้เสมอแล้วเสมอไหมเอาเอาพ่อบอกทำนี้
อืมอืม
เดี๋ยวเราจะเอาคมได้
เดี๋ยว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  อันนี้ก็ข้าวไหม้ตำสดๆใหม่ๆหอมๆเลย
เดี๋ยวแม่น้องเอ๋ยละสด
หึ ยังผลเหลือเขาเชื่อผลเลย
ผงชูรส
เจ้าเซอร์ผงชูรสแล้วแน่นอนนะ
อืม ยางน้ำตกก้อย
หอมเด้
ก้อยน้ำตก ยางก้อย
สูตร สูตรตาเวหา
อืม
สูตรเจ้ามันคือคือสูตรคอยพอพี่ พี่
อืม
หม้อส้มกับไข่น้อย
เอ็ดเอ็ดเป็นอันใด คอยเอ็ดคอยเอ็ดสุกได้เขาไม่ได้เอ็ดดิบได้
เอาเอาจิ้มจิ้มจิ้มมีพ่อผมเลย
ซื้อซื้อแต่ซื้อเก๋อกับหอมกะแซ่บ
จางน้อย
จางน้อยบ่
อืม
จางหลายเท่าเลย
อืม
อ๋อเจ้าคู่พร้อม
เดี๋ยวโคลงไป
เข้ามา
ขนาดนี้
อืมพอพอ
ตัวนี้มันยังมีตาอยู่ตัวนี้มันไต่กันนั่นอยู่
นั่นแล้วมันยังแซ่บ
สด
อืม
ๆ คนดู
ว่า ทีมันนี้เอาเสื้อถุงไว้นอก น่าเจออันถุงบีพร้อม
ก็เสื้อถุงไว้เหรอ
ซิมหน่อย ค่อยต้องการคนซิมแบบนี้
ข้าวบอกเลย
เอาดูซิมดู เอาดู เอาดู เอาดู
นะที่มุดฮัดเข้าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยแต่ละ แดดส่อง
จับจับจับ
เอาแม่ลุงทอมซิมอันนี้เนี่ย
โอ้
ที่พ่อเปิด
เอาเลย มีขมกระดอง
มีขมกระโดดบ่
อืม
จะซื้ออีสมัยสบี
ไปหาผักกระเดามากินกับ โอ้ร้านยะขมหลาย
แต่เพชรเนาะแจ้วเจ้าเนาะ
พี่มาก เอาดูแซ่บละ
ซื้อน้ำเดียวหมดบ่
ทาด ข้าวบัดส้มหนึ่งทาด
จ้า เห็นแล้ว
แล้วซื้อน้ำเดียวหมดบ่
เอาเมื่อแล้วแล้ว
อืม
พะเลยเฮ้ยนิวนาง
โอ ออเนียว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 
นิวนางงามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังมีเห็นนานิวเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
เนียว
กล้องมันไม่โฟกัส เออ เห็นแล้ว
มันไม่ขม แต่จะขยันเขากินน้ำไม่ได้
เออ
อะไรนะลูก
ทำไมวันนี้มีแต่อาหารสีน้ำตาล
อร่อยไง
มีความก็ชิมแล้วนะ
อู้แต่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 ทายน้ำมีทัน
แซ่บ
อันนี้กะ แซ่บบ่ลุง
บอ <coughs> ซึ่งมีร้านกินครับ เอาไป
อืม
เออจานอยู่ในบ้านอ่ะ
เหนียว
หมูเหนียวบ่
แซ่บไหม
อืม ลุงทองก็ทำอะไรก็อร่อยอย่างนั้นแหละ
อืม
เมนูบ้าน
ปล่อยความใฝ่ฝันสูงสุดจะเปิดร้าน ลาบก้อย
ๆเอาตามมาครับ
เอาไก่มา
นี่เหรอ